สวัสดีค่ะ ยายดานะคะ จากปูนาดาราฟาร์มค่ะ วันนี้จะมาเก็บปูไปให้ลูกค้าค่ะ อ้าว อ้าว เก็บเลย หนึ่ง ชืบ อันนี้ตัวเลือกนะคะ อันนี้ตัวเมียหนึ่งตัว โอเค ไปต่อ
หูมัน
อ่าฮะ ว้าย มีขาด้วย
เออ
เออ เนี่ยค่ะ เขาอยู่ในรู โอเคเลย โว้ย แจ๋ว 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 เอา นี่ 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 อีกตัวหนึ่งอะ เก็บ ตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ นี่
เอามาใส่กระถาง พี่ เอามา มา พี่ ทั้งพี่ ทั้งพี่ เออ โอเค โอ้ย มืด ตึ๊ดตื้อเลย นี่ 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 อีกตัวหนึ่ง เอาเก็บเลย เก็บ เอ้ย
บ่ทัน
บ่ทันแล้ว นั่น นั่น เอาตัวนั้น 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 นี่ นี่ เอาตัวนี้หน่อย นี่ เอาตัวนี้แทรก นี่ นี่ เออ เออ มา เก็บมา นี่ วิธีไต่ อุ้ย
แข็งแรงครับ
แม่นอยู่ โอ้ โอ้ย โอ้ย เอาถัง เดี๋ยว เดี๋ยว เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เดี๋ยวจังเก็บ พาเบิ่ง พาเบิ่ง
เออ ดึกอีกสักหน่อย อ่ะ ดู พาดูก่อน เดี๋ยวแซกค่อยวนมาเก็บ นี่ โอ้โห วิ่งจูดเลย อือหือ อ๋อ เจ้า โอ้ มันเก็บง่ายอย่างนี้นี่เอง นี่ อันนี้อยู่ที่บ้านสิงห์นะคะ เป็นฟาร์มธรรมชาติ อยู่ที่บ้านสิงห์ ตำบลสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรค่ะ บ้านเลขที่ 79 หมู่ 1 บ้านสิงห์ ตำบลสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรนะคะ กะยังว่า เป็นฟาร์มธรรมชาติเด้ตัวนี้ ลืมข้าวว่าสิเว้าแต่ลาวกะหลงเว้าไทย จักมันลูกไทยมาแต่ทางใดดอก นี่ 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 แซก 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 นี่ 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 จ้องตัวนี้ให้แน่ เออ น่ะ แจ๋วมากเลย
นี่ เบิ่งหูนี่ โอ้ เห็นตัวนี้
ว้าย ขามันยังสี่เกเดอยู่นั่น
เอามือ นี่ ปัดน้ำออกเบิ่ง
ฮะ
ไป บ่ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งพุ่น ไปเบิ่ง
ปะ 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 เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งทางพุ่น โอ้ นี่เขาอยู่กับธรรมชาติ เฮาสิได้ฮู้ว่า ธรรมชาติของปู โอ้ย เพีย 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 เอ้ย นี่ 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 โอ้ พัว พัว ย่า อาปาโตบักใหญ่ลึงบิ๊กๆ เลยดิ อือหือ ฮะ โอ้ หม่องน้ำวน โอ้ มันมีออกซิเจน <laughs>
นั่นเห็นบ่
ปาติโธ โอ้ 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 แซกมาเก็บเอานี่เด้อ ตรงนี้เลย โอ้โห
เยอะแยะเลย
น้ำวนมันสิมาพี้
ปาติโธ มันมีออกซิเจนเด้
มันมักน้ำใส
มันมักน้ำใส มันอยู่น้ำใสเนาะ ปูนาน้ำใสไร้พยาธิ ตัวนี้เป็นดินที่เฮาปล่อยไว้ให้แห้งไว้แล้ว บ่มีพยาธิแล้ว เกี่ยวข้าวแล้ว เฮาปล่อยให้ดินแห้ง ใส่ ใส่ ใส่
มันขึ้นอยู่เทิง
เกี่ยวข้าวแล้ว เฮาปล่อยให้ดินแห้งแล้วบาดที่นี่ เฮาก็จั่งมาขุด ขุดคลองใส่ไก่อยู่รอบๆ
มันบ่ได้ว่า
แม่ แม่ มาเบิ่งนี่
แบบว่า
ใส่
เป้งๆ ขึ้นแล้ว
ป๊าด <laughs> อิว
โอ้ บ่ได้ บ่ได้ไว้ครับ
เอ้ย แซกมันแข็งแรงขนาด
พุ่นมันสิแล้ว
โอ้ยโล
มันมาร่วมกันอยู่
เอ้ย ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้
มาร่วมกันอยู่หม่องน้ำวน
ใส่มันกันนะ ป๊าดที่โถ เอา ใส่กับคู่เลย ใส่กับคู่เลย ตัวนี้ใส่กับคู่เลย เออ หา เก็บต่อไป ต่อไป ใส่
มันตัวแม่ที่ม่วนนี่ มันตัว
เอา อีก เอาอีก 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 ปัดที่โถ โอ้ย งามหลาย มากหลาย ดีใจเด้ เทวดาเอ้ย อุ้ย สาธุ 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 พ่อตู้แม่ตู้เพิ่นดีใจหลาย เพิ่นมา อ้าย เฮาก็มาเก็บกลางคืนแบบจังซี่ล่ะค่ะ เวลาสิเอาปูให้ลูกค้า เฮาก็ได้มาเก็บกลางคืนแบบจังซี่
ปรุงอาหาร
ง่ายๆ ค่ะ บ่ได้ยากเนาะ ผู้ใดสนใจในการอยากลอง อยากทดลองเลี้ยงเบิ่ง ก็มาเบิ่งแบบอย่างได้เด้อค่ะ มาเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่นี่ก็ได้ค่ะ หลาย เยอะแยะ ตะแปะขายหมูเลยค่ะ เรียนเชิญนะคะ สุขุสุคน
ขุดฮูอยู่แล้วบอก
ปูใหญ่ก็อยู่พี้ ปูน้อยอยู่พี้
ไปบ่
เอา มันเป็นบ่ออยู่กลางค่ะ หม่องหั้น มันเป็นบ่ออยู่กลางนะ เออ พ่อตาส่องไปอีก
เออ
ฮะ แม่นบ่ เดี๋ยว เอาให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่ ให้เพิ่นเบิ่งนำ
ไปทางพุ่น
ย่างมานี่ เอาลงมานี่
อ่ะ นี่ โอเค นะ ครับ จ้า บ่เป็นหยังค่ะ อ้าว นี่ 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 โอ้ เด็กๆ อยู่นี่นี่เอง อ๋อ ซุ้มนี่ ซุ้มนี่เป็นปูน้อยที่เอามาลงแม่นบ่
แม่น
ที่เป็นลูกปู ลูกปูที่เอามาลง มันอยู่ โอ้ อันนี้ตัวใหญ่แล้ว นั่น
นี่
เออ อุ๊ย เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย
ตัวใหญ่ขึ้นไปแล้ว
มันขึ้นมากินอาหารใช่ไหมนี่
แม่น
โอ้ ห่วย โอ้ย ธรรมชาติมันเป็นแบบนี้ ธรรมชาติมันเฮ็ดให้มันอยู่อย่างมีความสุข มันก็เลยหลายเนาะ
นี่
โอ้
นี่
ไป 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 ไปแล้วกริดไปแล้ว
นั่นนั่นแม่นเบิดนั่นนี่ นี่ก็แม่นนี่ก็แม่นนี่
อาปาดโอ้ยมันหลายมันนี่ตัวนี้ โอ้โห
นี่
นี่คือน้อย
ผู้ลังคนมันก็อยากเห็นแบบจังซี่ก็เลย
โอ้
หาโอกาส มื้อนี่ก็เลยลองไต่ปูให้เบิง ผู้อยากเห็นก็อยากเห็นก็เลย ยายด่าก็เลยพามาเบิงเด้อค่ะเด้อ
เออถ้ามันมาพวกแข็งเนี่ยฝุ่น
หลายแล้วน้ำหัว
เออหลายมันตก
น้ำขอบบ่อนี่หลาย อันนี้เป็นบ่อตื้นๆค่ะ
บาง
ขุดแล้วก็เอากาบตาลก้านตาลมาลง
น้อย เออ หลายมันคุดหูอยู่มันหูมันกินอาหารมันไม่เข้าไป
นี่มันไม่กินอาหารแม่นบ่
แม่น
ใส่เบิ่งกันนะ
เสร็จแล้วนี่ มีหน้าหูเลย
อ๋อ
จิลิต
ตัวน้อยม่วนมันบ่ทันอันนี้
โอ้ยอยู่ใต้กระเบื้องแห่งสิหลาย
นี่นี่
เออ
แม่นเบิด
เออ
พุ่นแม่นเบิด
โอ้ยเต็มเลยเต็มหมดเลยอยู่ตรงนี้
มันขึ้นมาคุดหูอยู่อยู่กลางอยู่เด้
เด็กๆซุ่มขึ้นไปขุดหูอยู่กันหลาย
คุดหูอยู่นั่นนี่
ฮะแซกไปจับมันเฮ็ดหยัง
ไปเบิ่งกระม่วนนี่
อย่าไปเล่น
ไปเบิ่ง
อ๋อโตเร็วมากเลยเอามาซ้ำน้อยๆซ้ำนิ้วก้อยนี่ล่ะ <laughs> โอ้ย เงือดไหลเงือดไหล โตเร็วโตเร็วโอเคโอเคโอเค
จังพ้อกันไหม
เออ สำหรับมื้อนี้ให้เห็นแค่นี้เด้อค่ะ มื้อหน้าจังค่อยคุยกันอีกเทื่อนึง ติดตามเบิ่งเด้อค่ะถ้าถูกใจ ก็กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe นำเด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณทุกคนค่ะจากยายดา
อุ้ยแม่นี่แฮงใหญ่
นะคะ ปูนาดาราฟาร์มค่ะสวัสดีค่ะ